วันนี้นะคะเราจะยังอยู่กันในทวีปยุโรปนะคะ ซึ่งในสัปดาห์ที่แล้วนะคะคว่ำก็ได้พูดถึงในเรื่องของทรัพยากรทางธรรมชาติต่างๆนะคะที่อยู่ในทวีปยุโรปนะคะ ไม่ว่าทรัพยากรน้ำป่าไม้สัตว์ป่านะคะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยจะมาพูดถึงในเรื่องของลักษณะสังคมแล้วก็วัฒนธรรมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเชื้อชาติศาสนาต่างๆนะคะ เดี๋ยวขอแชร์หน้าจอแป๊บหนึ่งนะคะ ตอนนี้ทุกคนเห็นหน้าจอคว่ำหรือยังคะ
แล้วค่ะ
อ่ะ โอเคนะคะอ่ะมาดูกันในเรื่องของลักษณะสังคมแล้วก็วัฒนธรรมของทวีปยุโรปนะคะ ในทวีปยุโรปเนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งทวีปนะคะที่มีประชากรเนี่ยเป็นจำนวนมาก ซึ่งส่วนใหญ่นะคะจะเป็นชนผิวขาวนะคะ จะมีเชื้อชาติดั้งเดิมของทวีปยุโรป แม้ว่าประชากรในทวีปยุโรปเนี่ยจะมีเชื้อสายเดียวกันนะคะ แต่ว่าเขาจะมีภาษาศาสนาแล้วก็รูปแบบทางสังคมแล้วก็วัฒนธรรมเนี่ยมันก็จะมีความหลากหลายแล้วก็จะแตกต่างกันไปนะคะ มาดูก่อนนะคะว่าลักษณะของเชื้อชาตินะคะในยุโรปเนี่ยจะมีกลุ่มไหนบ้าง คือหลักๆนะคะก็จะมีอยู่สามกลุ่มนะ ซึ่งประชากรในทวีปยุโรปส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นจะจัดอยู่ในกลุ่มเชื้อชาติที่เราเรียกว่าคอเคซอยนะคะ แล้วก็มีบางส่วนนะคะที่จะเป็นมองโกลอยแล้วก็นิกอยนะนิกรอยนะคะ ซึ่งจะอพยพเข้ามาสองกลุ่มหลังเนี่ยนะคะ มองโกลอยแล้วก็นิกรอยเนี่ยก็คือเขาจะอพยพเข้ามาอยู่ใหม่นะคะ ซึ่งมาจากทวีปเอเชียแล้วก็แอฟริกานะ กลุ่มเชื้อชาติคอเคซอยในทวีปยุโรปนะจะแบ่งย่อยๆได้สามกลุ่มหลักๆด้วยกันนะ กลุ่มที่หนึ่งเลยนะคะก็จะอยู่ทางตอนเหนือนะคะ เราเรียกกลุ่มนี้ว่านอร์ดิกนะคะ กลุ่มนี้นะคะจะมีผิวขาวนะคะ มีรูปร่างสูงโปร่งนะคะ สูงใหญ่นะ ผมจะมีผมเป็นสีน้ำตาลหรือจะมีสีทองนะคะ ในตานะ ในตาลูกกระตาของเขานะคะ ก็จะมีสีฟ้านะ มีรูปของกะโหลกศีรษะที่ยาวแล้วก็รี จะอาศัยอยู่ทางตอนเหนือนะคะ ก็คืออยู่ในคาบสมุทรสแกนดิเนเวีย แล้วก็จะอยู่ทางตะวันตกเฉียงเหนือของทวีปยุโรปนะ ก็จะเป็นนอร์เวย์ สวีเดน เดนมาร์ก ฟินแลนด์ ไอซ์แลนด์ นะคะ อ่ะ กลุ่มคนที่กลุ่มที่สองค่ะนะ ก็คือกลุ่มแอสไพรนะคะ กลุ่มคนกลุ่มนี้นะคะ จะมีรูปร่างลักษณะนะคะ ก็คือเป็นคนผิวขาวนะคะ มีรูปร่างที่สูงปานกลางนะคะ มีกะโหลกศีรษะที่กลม แล้วก็เป็นกลุ่มคนที่เป็นจำนวนมีจำนวนมากที่สุดนะที่อาศัยอยู่ในยุโรปทางตอนกลางนะคะแล้วก็ทางตอนเหนือของยุโรปแล้วก็ทางยุโรปตะวันออกนะส่วนใหญ่นะคะประชากรก็จะอาศัยอยู่ทางทิศใต้ของเยอรมนีตอนกลางของฝรั่งเศสนะคะตอนเหนือของอิตาลีนะคะก็จะอยู่ในสวิตเซอร์แลนด์รัสเซียยูเครนออสเตรียหรือฮังการีนะคะและกลุ่มที่สามค่ะกลุ่มที่สามนี่หน้าตาดูหล่อเหลานะคะจะเป็นกลุ่มที่อยู่ทางตอนใต้นะคะอยู่ทางตอนมาทางตอนใต้แล้วแหละนะคะก็จะติดกับทะเลเมดิเตอร์เรเนียนเราจะเรียกคนกลุ่มนี้ว่ากลุ่มเมดิเตอร์เรเนียนนะคะลักษณะของคนกลุ่มนี้เนี่ยนะคะผิวจะค่อนข้างคล้ำนะรูปร่างจะสันทัดถามว่ารูปร่างสันทัดเป็นแบบไหนนะคะก็ ไม่สูงเกินไปไม่ยาวเกินไปนะพอดีพอดีนะคะรูปร่างสันทัดนะมีตาสีดำนะคะมีตาสีฟ้านะคะรูปร่างของศีรษะนะคะจะเป็นรูปร่างแบบว่ายาวนะคะ จมูกดูสันเป็นคมนะคะก็คือแบบอารมณ์จะแบบว่าหนุ่มอิตาลีอ่ะหน้าคมๆจมูกโด่งๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ส่วนใหญ่นะคะคนกลุ่มนี้จะอาศัยอยู่ทางตอนใต้ของทวีปยุโรปนะคะบริเวณเมทะเลเมดิเตอร์เรเนียนบริเวณคาบสมุทรไอบีเรียนะคะคาบสมุทรอิตาลีนะคะคาบสมุทรบอลข่านนะซึ่งส่วนใหญ่เขาก็จะเป็นประชากรในสเปนโปรตุเกสอิตาลีกรีซนะคะหลักๆเลยก็จะเป็นลักษณะ เชื้อชาตินะคะของคนสามกลุ่มในทวีปยุโรปนะคะอ่ะต่อไปค่ะ มาดูมาดูในเรื่องของภาษาบ้างนะคะมาดูในเรื่องของภาษานิดนึงนะคะ ภาษาในทวีปยุโรปส่วนใหญ่นะคะจะใช้ภาษาในตระกูลของอินโดยูโรเปียนนะคะก็จะแบ่งออกเป็นสามกลุ่มหลักๆด้วยกันนะคะ สามกลุ่มหลักๆด้วยกันเลยนะคะก็จะมีกลุ่มภาษาเยอรมนิกนะกลุ่มภาษาโรแมนซ์แล้วก็กลุ่มภาษาสลาฟนะคะเอามาดูในกลุ่มของ กลุ่มภาษาเยอรมนิกก่อนนะคะเป็นภาษาหลักนะคะที่ใช้ในยุโรปเหนือแล้วก็ยุโรปตะวันตกเป็นกลุ่มภาษาเยอรมนิกทางเหนือนะคะอย่างภาษานอร์เวย์สวีเดนเดนมาร์กไอซ์แลนด์นะคะกลุ่มภาษาเยอรมนิกนะในทางทิศตะวันออกก็จะมีกลุ่มประเทศแบบว่า เอ่อ เยอรมันอังกฤษดัตช์นะคะประเทศประเทศที่ใช้กลุ่มภาษาเหล่านี้นะคะก็จะมีหลักๆประมาณนี้นะคะส่วนกลุ่มภาษาโรแมนซ์นะคะเป็นภาษาที่ใช้ในยุโรปตะวันตกนะคะยุโรปใต้แล้วก็ ยุโรปตะวันออกนะคะอย่างเช่นภาษาอิตาเลียนโปรตุเกสฝรั่งเศสสเปนอะไรอย่างเงี้ยนะคะอันเนี้ยก็จะมีภาษาเป็นของตัวเองนะคะ ต่อไปค่ะ กลุ่มภาษาสลาฟนะคะ เป็นภาษาที่เป็นภาษาส่วนใหญ่เลยค่ะ ที่จะอยู่ในยุโรปตะวันออกนะคะ ก็อย่างเช็ก โปลิสนะคะ รัสเซีย โปแลนด์ อะไรพวกนี้นะคะ เขาก็จะมีภาษาเป็นของเขา ซึ่งบางประเทศบางประเทศนะคะ เขาจะมีภาษาราชการนะคะ ที่ไม่ใช่ภาษาอังกฤษนะ อย่างเช่นเบลเยียมเนี่ยก็จะมีราชการถึงสามภาษานะคะ มีดัตช์ มีฝรั่งเศส มีเยอรมันนะ อย่างประเทศสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยเขาก็จะมีภาษาราชการของเขานะคะ ก็จะมีเยอรมัน ฝรั่งเศส อิตาเลียน แล้วก็ภาษาโรแมนซ์นะคะ อันนี้ก็คือในเรื่องด้านของภาษานะคะ ส่วนมาดูในด้านของศาสนานะคะ ศาสนานะชาวยุโรปส่วนใหญ่จะนับถือศาสนาคริสต์นะคะ แต่ว่าก็จะมีคนที่แบบว่านับถือศาสนาอื่นๆด้วยนะคะ แต่ถ้าคริสต์เนี่ยเรามาดูคริสต์ก่อนก็คือเป็นส่วนใหญ่ใช่ไหมคะ ถ้าเกิดดูจากแผนภูมิเนี่ยถึง เจ็ดสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะ คือส่วนใหญ่เนี่ยนับถือศาสนาคริสต์แต่คริสต์ในที่นี้นะคะก็จะแยกนิกายออกมาอีกนะนิกายหลักๆนะคะที่คนส่วนใหญ่นับถือเลยก็จะเป็นนิกายคาทอลิกนะคะโรมันคาทอลิกซึ่งนะคะเขาจะมีศูนย์กลางอยู่ที่นครรัฐวาติกันนะประชากรที่นับถือส่วนใหญ่จะอยู่ในยุโรปตะวันตกแล้วก็ยุโรปใต้นะแต่ว่าทางตอนเหนือนะคะของยุโรปตะวันออกก็จะอยู่ในประเทศอิตาลีสเปนนะฝรั่งเศสโปรตุเกสนะอันเนี้ยที่นับถือโรมันคาทอลิกนะคะก็คือเป็นศาสนาคริสต์นิกายโรมันคาทอลิกนะคะอีกอันนึงก็คือเป็นศาสนาคริสต์นิกายโปรเตสแตนต์นะคะประชากรส่วนใหญ่นะคะที่นับถืออยู่ในยุโรปทางตอนเหนือและตอนเหนือของยุโรปตะวันตกนะก็อย่างเช่นเยอรมนีนะคะอังกฤษหรือสหราชอาณาจักรแล้วก็เบลเยียมนะอีกอันนึงนะคะนิกายอีกอันนึงของศาสนาคริสต์ก็คือนิกายออร์โธดอกซ์นะคะนิกายออร์โธดอกซ์ ซึ่งนิกายออร์โธดอกซ์เนี่ยนะคะก็ ส่วนใหญ่จะนับถือกันอยู่ในยุโรปตะวันออกนะคะรัสเซียยูเครนโรมาเนียนะคะก็จะมียุโรปใต้บางส่วนนะคะเซอร์เบียนะมาซิโดเนียกรีซนะคะอันนี้ก็จะเป็นหลักๆคือศาสนาคริสต์นะคะแยกออกไปอีกสามนิกายส่วนศาสนาที่คนนิยมนับถือนะคะรองจากศาสนาคริสต์ก็คือศาสนาอิสลามนะส่วนมากจะเป็นชนกลุ่มน้อยนะคะที่อาศัยอยู่ทางตะวันออกเฉียงใต้ของทวีปยุโรปนะเช่นแอลเบเนียรัสเซียบอสเนียนะคะ อันเนี้ยเขาก็จะนับถือศาสนาอิสลามส่วนศาสนาอื่นๆนะคะอย่างเช่นยูดายนะคะส่วนใหญ่ก็จะเป็นชนกลุ่มน้อยค่ะที่เราเรียกว่าชาวยิวนะก็จะกระจายอยู่ในหลายๆประเทศไม่ว่าจะเป็นรัสเซียเบลารุสมอสโดวานะคะอันนี้ก็จะเป็นนับถือยูดายส่วนพุทธศาสนาหรือศาสนาพราหมณ์ฮินดูนะคะก็จะเป็นศาสนาที่คนกลุ่มใหม่อะค่ะเขาอพยพเข้ามานะอย่างแบบชาวอินเดียชาวจีนอะไรอย่างเงี้ยรวมไปถึงคนที่ไม่ได้นับศาสไม่ได้นับถือศาสนาอื่นๆเลยอะไรแบบเนี้ยนะคะนี่ก็จะเป็นศาสนาอื่นๆก็มีเปอร์เซ็นต์ หกจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของทวีปยุโรปนะคะอ่ะ มาขอพูดอีกอีกนิดนึงนะคะก็คือในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงทางสังคมแล้วก็วัฒนธรรมนะคะในทวีปยุโรปซึ่งอย่างที่บอกค่ะยุโรปเนี่ยถือว่าเป็นเป็นส่วน ส่วนหนึ่งเลยเป็นเป็นอีกทวีปหนึ่งเลยที่พัฒนานะเป็นเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วในหลายๆประเทศเขาก็เป็นประเทศที่พัฒนาแล้วแล้วเขาก็มีความเจริญก้าวหน้าทางเศรษฐกิจแล้วก็อุตสาหกรรมแล้วก็วิทยาการต่างๆอย่างมากมายทั้งในด้านการศึกษาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจึงทำให้ประชากรของเขาอะค่ะเป็นประชากรที่มีคุณภาพสูงเป็นส่วนใหญ่แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นครอบครัวเดี่ยวครอบครัวเดี่ยวเป็นยังไงครอบครัวเดี่ยวก็คือพ่อแม่ลูกนะส่วนครอบครัวใหญ่ก็จะมีพ่อแม่ลูกปู่ย่าตายายอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาศัยอยู่ด้วยกันนะคะก็จะเป็นลักษณะของสังคมเมืองมากกว่าสังคมชนบทนะรวมไปถึงในด้านของความเป็นประชาธิปไตยนะคะ ของประเทศต่างๆเนี่ยที่อยู่ในทวีปยุโรปนะคะ มีลักษณะทางสังคมและวัฒนธรรมนะคะเป็นแบบศาสนา เป็นคริสตศาสนาค่ะก็คือแบบมันเป็นสิ่งที่มันแบบมันคล้ายๆกันนะคะแต่ว่าวัฒนธรรมจากภายนอกเนี่ยก็เข้าไปมีบทบาทหรือเข้าไปมีอิทธิพลนะคะต่อการดำเนินชีวิตของผู้คนเหมือนกันแต่มันก็ไม่ได้มากจนทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางสังคมและวัฒนธรรมที่มันเป็นกลุ่มสังคมและวัฒนธรรมที่มันสำคัญของทวีปเขานะคะส่วนในด้านของสังคมชนบทนะคะ อย่างที่บอกเมื่อกี้ค่ะสังคมชนบทส่วนใหญ่มักจะเปลี่ยนเป็นสังคมเมืองมากขึ้นนะคะในทวีปยุโรปเพราะว่าในประเทศยุโรปเนี่ย ยุโรปตะวันออกหรือแบบแถบสมุทรบอลข่านนะคะเขาเคยมี ระบบการปกครองแบบคอมมิวนิสต์นะคะแต่ว่าหลังจากที่มันมีประเทศที่แบบมันเกิดใหม่อย่างเซอร์เบียบอสเนียหรือ เฮอร์เซโกวีนาอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็มีการแบบว่าเร่งการพัฒนาในด้านของระบบเศรษฐกิจมันจึงส่งผลให้สภาพบ้านเมืองของเขาอะค่ะได้รับการพัฒนาให้ทันสมัยนะคะมีวิถีชีวิตของผู้คนเนี่ยจากที่เขาเคยทำการเกษตรเลี้ยงสัตว์ทำเหมือนเหมืองแร่ค่ะเขาก็ได้เปลี่ยนปรับเปลี่ยนนะคะเปลี่ยนจากการทำเหล่านี้มาเป็นการทำบริการในด้านของการท่องเที่ยวนะคะแต่ว่าถ้าเกิดมันเป็นส่วนของสังคมชนบทแบบดั้งเดิมที่บอกว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงมากขึ้นนะบางส่วนอ่ะมันเกิดจากการโยกย้ายเข้าไปทำงานในเมืองอย่างเช่นเข้าไปทำงานในอิตาลีนะคะเข้าไปทำงานในยุโรปตะวันตกที่แบบมันมีความเจริญมากกว่าก็คือคนอ่ะอพยพเข้าไปหาความเจริญนะคะมากกว่า ซึ่งนะคะถามว่ามันก็เป็นผลดีนะที่ ที่มันเกิดการพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะคะ ส่วนปัญหาแล้วก็ความปลอดภัยของการดำเนินชีวิตนะคะ อย่างบอกอย่างที่บอกว่าของเขาว่าเป็นสังคมเมืองมากกว่าสังคมชนบท เพราะฉะนั้นนะคะ เมืองใหญ่ๆในยุโรปตะวันตกหลายๆเมืองเนี่ยมักจะประสบปัญหาในด้านของการก่อการร้าย หลังจากที่ประเทศในยุโรปนะคะ รวมกับสหรัฐอเมริกาเนี่ยทำสงครามกับกลุ่มก่อการร้ายไอซิสหรืออัลกออิดะในตะวันออกกลางนะคะ โดยเฉพาะอิรัก ลิเบีย เซอร์เบีย ซีเรียนะ ขอโทษ ซีเรีย อัฟกานิสถาน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้นอกจากนี้แล้วนะคะ ยุโรปตะวันตกเนี่ยยังมีปัญหาด้านความปลอดภัยของชีวิตแล้วก็ทรัพย์สินเพิ่มมากขึ้น นักเรียนเนี่ยบางครั้งอ่ะนักเรียนสามารถไปหาดูข่าวได้นะคะ บางบางคนที่เขาไปเที่ยวยุโรปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาจะไม่ค่อยเก็บของมีค่าไว้ทิ้งไว้ในรถ ถ้าแบบเป็นนักท่องเที่ยวนะคะ แบบเราอาจจะไปเช่ารถเขาอย่างงี้ใช่ไหม ก็จะมีการทุบกระจกอะไรอย่างเงี้ย เพื่อที่จะเอาของมีค่าในกระเป๋าเราไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเราไปเที่ยวคือเราก็ต้องระวังตัวนิดนึงนะคะ อย่างที่บอกมันมีการรวมกลุ่มกันใช่ไหมคะ จากที่เป็นกลุ่มก่อการร้ายเมื่อกี้นะคะ คือปัญหาความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินน่ะ มันจะ มัน มันเกิดการแบบว่า มันเกิดขึ้นในประเทศที่คือเขารับ รับผู้ลี้ภัยอะค่ะ มาจากกลุ่มพวกหัวรุนแรงอะค่ะ ที่นิยมไอ ไอซิส หรือเกาะกลุ่มอัลกออิดะที่เขาแทรกซึมเข้ามาในปฏิบัติการการก่อการร้ายต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ส่งผลให้แบบว่าอย่างเงี้ยค่ะ เสียภาพลักษณ์บางส่วนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เป็นเรื่องแบบปกติเนาะ เพราะว่าเขาเป็นประเทศที่แบบว่าเขาเปิดกว้างนะคะ กับการที่แบบต้องรับผู้ลี้ภัยเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โดยเฉพาะในประเทศเยอรมนีฝรั่งเศสเนี่ยนะ จะมีผู้ลี้ภัยจากแบบแอฟริกาหรือตะวันออกกลางเนี่ย รวมถึงประเทศเอเชียของเราหรือประเทศไทยของเราเนี่ยนะคะ คนส่วนใหญ่นักเรียนจะเห็นได้ว่านักวิชาการ นักวิจารณ์ หรือใครหลายๆคนนะคะ เวลาเขาลี้ภัยทางการเมืองไปอ่ะ ส่วนใหญ่ก็จะลี้ภัยไปฝรั่งเศส อันนี้คือในไทยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการลี้ภัยส่วนนี้มัน มันจึงเป็นการสร้างปัญหาในการ ดูแล การดูแลสิทธิต่างๆ หรือการจัดหางานต่างๆนะคะ ให้กับประชาชนในประเทศอะไรอย่างเงี้ยนะ อ่ะ สุดท้ายแล้วนะคะ สำหรับวันนี้ก็คือการรับการรับวัฒนธรรมนะคะ ของโลกโลกาภิวัตน์นะคะ โลกที่มันมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วนะคะ เราเรียกว่าโลกแบบโลกาภิวัตน์นะคะ อย่างที่บอกว่าอุตสาหกรรมในยุโรปเนี่ยมันมีความก้าวหน้ามากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีต่างๆ การคมนาคม การสื่อสารเนี่ยมันมีความรวดเร็ว แล้วก็ทุกวันนี้มันมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะ เพราะฉะนั้นน่ะ มันไม่รวมแค่นี้ การเงิน การค้า การตลาดต่างๆ การท่องเที่ยว มันจึงส่งผลให้วิถีชีวิตของคนในยุโรปเนี่ยเกิดการเปลี่ยนแปลงไปสู่วัฒนธรรมที่เหมือนมันเป็นสากลนะ ที่มันเป็นไม่ใช่เหมือนหรอก ที่มันเป็นวัฒนธรรมนะ หรือมันเป็นสากลมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นดนตรีกีฬาอาหารนะคะ สินค้าต่างๆนะ เพราะฉะนั้น อย่างเช่นกีฬาที่มันเผยแพร่ไปทั่วโลกนะ ฟุตบอลนะคะ เทนนิส กอล์ฟนะคะ หรือดนตรีที่ได้รับอิทธิพลเนี่ยมาจากสหรัฐอเมริกานะคะ รวมทั้งการรับประทานอาหารฟาสต์ฟู้ดนี่นะ ฟาสต์ฟู้ดเป็นยังไง แมคโดนัลล์ พิซซ่า อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เผยแพร่มาสู่บ้านเราด้วยเหมือนกัน เห็นไหมนักเรียนก็คงจะเคยกินใช่ไหมคะ อาหารจานด่วนต่างๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ขนมนมเนย สลัดเบียร์อะไรพวกเนี้ย เราก็ได้รับอิทธิพลเนี่ยเผยแพร่ไปทั่วโลกมาจากยุโรปเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นความเปลี่ยนแปลงทางวัฒนธรรมนะ สังคมและวัฒนธรรมของทวีปยุโรปนะคะอ่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ จบแต่เพียงเท่านี้นะคะ เจอกัน สัปดาห์หน้านะคะ